ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศ ตอนเย็นๆนี้แหละครับ เจอกันกับบรรยากาศ สวนหน้าบ้านครับตอนนี้ เปลี่ยนแปลงไปยังไงมั่งก็จะมี ผักสลัดครับ ต้นเล็กๆครับโผล่ขึ้นมา <laughs> แทนกะหล่ำปลีแล้วก็ผักกาดขาวครับ ที่โดนรับประทานไปหมดแล้วครับ <laughs> ตรงหน้าบ้านก็จะ มีผักสลัด ขึ้นมาแทนครับ ทั้งข้างนอกทั้งข้างในตรงนี้ครับ แล้วก็ ด้านนอกครับ <laughs> ไม่รู้ด้านไหนเป็นด้านนอกด้านใน นี่ครับ ทั้งในแปลงทั้งในกระถางห้อยระยงระยางเต็มไปหมดครับ ถ้าเกิด มันโตขึ้นมาก็คงกินไม่ทันอีกเช่นเคยครับนี่ก็เป็นซุ้มพักใจครับซุ้มเล็กๆครับน่ารักน่ารัก <laughs> มี สารพัด ทั้งดอกกุหลาบแล้วก็ มะเขือเทศครับนี่ครับ แล้วก็ หนวดหรือว่าเคราฤาษีครับห้อยระยงระยางเต็มไปหมดครับ แล้วก็มีนกแก้ว มาคอสองตัว แล้วก็มีโคมไฟแต่ไม่มีไฟครับ ห้อยไว้สวยๆครับ นี่ครับต้นคอสมอสที่ ปลูกไว้ น่าจะเป็น อาทิตย์แล้วครับน่าจะได้ ไม่ต่ำกว่า7 วันครับ หรือว่าอาจจะ2 อาทิตย์ด้วยซ้ำครับผมจำไม่ได้ครับ อันนี้ เมียผมเป็นคนหว่านไหมครับ นี่ครับ ส่วนตรงนี้ครับเป็น ฝีมือของผมเองครับเป็นต้น อันนี้เป็น ดอกดาวเรืองครับ ก็ อัตราการงอกก็ใช้ได้ครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ดาวกระจายครับ ก็เริ่มจะงอก ขึ้นมา เยอะเหมือนกันครับแล้วก็มีรอย เท้าของสัตว์ สี่เท้าครับ เป็น สัตว์ตระกูลเสือครับตัวเล็กๆครับแมวนั่นเองครับ <laughs> มาคุย นี่ครับ ถัดจากหน้าบ้านครับก็จะ เดินเตะๆเข้ามาทางหลังบ้านครับ สวนผมเยอะครับ <laughs> หลายไร่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ผักกาดขาวครับแล้วก็ สะระแหน่ครับสะระแหน่นั่นเองแล้วก็ ผักชีฝรั่งครับผักชีใบเลื่อยนั่นนะครับ ที่ปลูกไว้ก็เริ่มจะมีใบเขียว สวยงามเหมือนกันครับเลาะมาถึงสวนหลังบ้านก็ไม่น้อยหน้าครับ ก็เต็มพลึบไปด้วย แปลงผักครับที่เพิ่ง บูรณะขึ้นมาใหม่ ก็คือ ตรงนี้ก็จะเป็น คะน้ากะหล่ำปลีก็ โดนกินไปแล้วหลายต้นครับ มันไส้เพี้ยครับก็เลย กินทั้งเพี้ยทั้งกะหล่ำปลีครับ แล้วก็มะเขือเทศครับ ถ่ายไปถ่ายมาฝนตกเฉยครับ แม่บ้านกำลังรดน้ำนั่นเองครับตอนเย็นๆครับเพราะว่า ช่วงนี้อากาศมันแห้งก็เลยต้องรดทั้งเช้าทั้งเย็นก็ดีครับ ต้นไม้จะได้สดชื่น แต่ทั้งหมดทั้งมวลของวันนี้ครับ ผมก็ จะนำเสนอนะครับ สิ่งที่ผมภูมิใจครับก็คือผักชีลาวครับที่ผม ทำคลิปการปลูกลงไป ตั้งแต่วันอังคารครับ วันอังคารอาทิตย์ก่อนนู้นนะครับ จนมาถึงตอนนี้ ก็น่าจะอาทิตย์กว่าๆแล้วครับมันก็ ตอนแรกก็หวั่นใจครับว่ามันจะงอกหรือเปล่าจะเสียหน้าหรือเปล่าแต่ว่านี่ครับผลงานครับ งอกทุกเม็ดครับนี่ครับเป็นหลุมๆครับเป็นกอๆสวยงามดีมากครับ ใบก็เขียวนี่ครับ ไม่อยากจะคุยครับนี่ครับ สวยงามตะการตาครับเพราะว่าผักชีลาวที่ผมได้เม็ดมาแสดงว่าเม็ดมีคุณภาพครับ ส่งตรงมาจากภาคอีสานครับ <laughs> ส่วนอันนี้ เป็นกระถางของน่าจะเป็นต้นหอมครับ ผมซื้อเม็ดมาแต่ว่าผมไม่ได้เพาะเองครับ แม่บ้านเขาเป็นคนเพาะครับเพราะว่าเขาไม่เชื่อในฝีมือ ก็เลยเขาเพาะเองก็เริ่มจะงอกแล้วครับนี่ครับเห็นเป็นเส้นๆเขียวๆ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านี่ครับ มองเห็นนิ้วผม ที่ชี้มานี่ครับนี่ครับ เป็นเส้นๆครับ เป็นต้นหอมครับไม่รู้หอม หอมอะไรหอมญี่ปุ่นหรือหอมแบ่ง หอมญี่ปุ่นครับ ผมซื้อมาหอมแบ่งกับหอมญี่ปุ่นตรงนี้เป็นหอมญี่ปุ่นครับ ก็คอยดูครับว่าต้นมันจะเป็นหน้าตายังไงครับถ้ามันโตขึ้นมาเป็นของนอกครับหอมญี่ปุ่นครับไม่ใช่ของไทย